กินข้าวกันครับผม ชีวิตคนโสดจนๆก็อย่างนี้ครับ ไม่มีใครคบไม่มีใครรัก ไม่มีใครเห็นคุณค่า เนี่ยสั่งข้าวมาแม่งทอดแมลงวันมาให้กูด้วย โฟกัสดิไอ้สัตว์ นี่ สั่งข้าวกินไข่เจียวแถมแมลงวันเดี๋ยวกูก็แดกแม่งเลยไอ้สัตว์ ชีวิตแม่งนะไม่ค่อยมีค่ากับใครก็หรอก มันมีค่าเวลาเขาไม่มีใครอ่ะ บางทีกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ทำไมกูต้องอดทนด้วย อดทนต่อไป เดี๋ยวก็ ช่างแม่งมัน <laughs> แล้วก็ไม่มีอนาคตของมันเองแหละ แค่นี้กินข้าวดีกว่า